ก็มีคำถามว่า เอ่อ เรา มุมมอง นะฮะที่เรามีกับการทำงานกับทีมเรานะฮะหรือลูกน้องเราเนี่ย นะฮะเมื่อก่อนกับตอนนี้แตกต่างกันยังไง แล้วก็ทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ สำหรับผมเองเนี่ยนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยผมมีมุมมองกับ กับทีมของเราเนี่ยนะฮะเปลี่ยนไป เราอยากให้ทีมของเราเนี่ยนะครับเขามีเขาเรียกว่ามีทั้ง ความฉลาด นะครับ แล้วก็มีทั้งความรู้ความสามารถ นะครับ แล้วก็อยากให้ทีมเราเนี่ยเขา ดำเนินแบบใช้ชีวิตอยู่กับเราแบบมีความสุขอะนะครับ เพราะงั้นเนี่ย อันนี้เป็นมุมมองที่เปลี่ยนไปนะฮะ แต่เมื่อก่อนนี้เราอาจจะบอก เอ้ย เขาก็เป็นลูกจ้างเรา เป็นลูกน้องเรา นะฮะ เราจะใช้อะไรเขาควรจะทำ ทำให้ได้ตามที่เราต้องการ นะครับ แต่เราเปลี่ยนว่า เอ้ย จริงๆอ่ะ เราทำ อยากทำไงให้เขาเก่ง อยากให้เขามีความสุขอยู่กับเราแบบไปยาวๆเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนวิธี วิธีคิดนะฮะ วิธีลงมือทำกับเขา นะครับ ก็ หลังๆพี่ก็เลยมองว่าทุกคนเนี่ยนะฮะ เขาก็มีความฉลาด มีความสามารถนะครับ แต่แน่ แต่แน่นอนแหละ มนุษย์อะมัน มันจะมีเขาเรียกว่าจุดที่เขาเป็น อาจจะเป็นเรียกว่าจุดอ่อนก็ได้นะฮะ หรือจุดที่เขายังไม่ ไม่มีความสามารถเนี่ย นะ เราต้องมองให้ออก แล้วก็เราก็ พยายามที่จะปรับปรุงตรงนั้นนะครับ หรือบางครั้งเราบอกว่าเราก็อย่าไปใช้จุดอ่อนเขา นะฮะ ในการทำงานนะ เช่นนะฮะ อย่าง อย่างที่ฝรั่งเขาบอกว่า put the right man to the right job อะ คนนี้ไม่เก่งเรื่องนี้แล้วเราก็ดันไปใช้เขาไปทำเรื่องนี้นะฮะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากลำบากสำหรับเขา นะครับ เพราะงั้นเนี่ย นะฮะ ถ้าเรามีมุมมองกับลูกน้องแบบเนี้ยนะครับ เป็นเสมือนหนึ่งเป็นทีมเรา แล้วก็อยากให้เขาเติบโต อยากให้เขามีความสุขในการทำงานของเราเนี่ย นะครับ เราจะเข้าใจเขามากขึ้น พอเราเข้าใจเขามากขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เราก็สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเขาได้นะครับ แล้วก็ตรงไหนล่ะที่เหมาะกับเขานะ ตรงไหนไม่เหมาะกับเขา ตรงไหนที่ต้องเสริมเขา ตรงไหนที่ไม่ต้องเสริมเขานะครับ หรือคนไหนที่เก่งไปทางนี้เราก็พยายามเสริมเขาเก่งไปเลย แล้วก็ นะฮะ วางในตำแหน่งงานที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วผมว่ามุมมองอันเนี้ย มันจะทำให้การทำงานกับทีมของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ